สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ในช่องปลาสบายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับจะมาแจกรหัส อาร์ โอ วี นะครับ ถ้าคนกด sub ถึง สี่สิบห้า sub นะครับ ก็จะแจกเลยนะครับ รหัสนี้ครับก็จะมีฮีโร่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เลเวลก็ไอเลเวลยี่สิบสองนะครับ ไอประวัติเคยขึ้น Diamond นะครับ ดูนะครับ เล่นเล่นก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนพวกคลังพวกนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ อันนี้ใช้ทำอะไรเนี่ย อ๋อแลก สามารถเอาไปแลกได้นะครับพวกนี้ นี่นะครับ แล้วก็ส่วนของรูรูนนะครับ รูนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ นี่นะครับ รูนก็จะเป็นรูนไอเขาเรียกว่าอะไรวะ รูนก็จะมีกี่หน้าวะ มีแปดหน้านะครับ ก็เก้าสิบเกิดทุกอันนะครับแล้วมีแค่อันเดียวนะครับ คือไอโรมนะครับ ส่วนชิ้นส่วนรูนอันเนี้ย ก็มีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าอันนะครับ ส่วนไออะไรวะ มีให้ดูอีกเนี่ย อ๋อฮีโร่นะครับ ลืมไปเลย ฮีโร่ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ฮีโร่มีอยู่ ยี่สิบหก ตัวนะครับ rank ปัจจุบันก็ rank Plat นะครับ แพลตินัมหนึ่ง แล้วก็มีอะไรให้ดูอีกไหมแล้วก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าถึง สี่สิบห้า sub ครับ ผมจะแจกเลย ผมจะแจกเลยนะครับ ถึง สี่สิบห้า sub จะแจก ไปแล้วครับ คุณดูแค่นี้แหละครับ ไปละ บ๊ายบาย